สวัสดีครับ DIY Farm Ttractors Style ครับ วันนี้ยังอยู่ นา ไถรอบสองนะครับ ดินชื้นนะครับ หลังจากที่น้ำขัง ไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ ดินชื้น พอดีไถเลยครับ ลื่นๆ แต่นะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างที่เคยบอกมาแล้วนะฮะผมบอกตรงคือ โอ้ผมถูกใจมากนะครับเนี่ยนะครับฐาน เห็นไหมครับ ไม่ใช่รูเดิมจากทางบริษัทนะครับ ก็คือผมเสริมหูอย่างที่บอก อย่างที่เคยบอกนะครับ การไถ ในเมื่อเสริมแล้วเนี่ย นะครับ ผมใส่รู2นะครับรู2แต่ว่ารู2ของ รูแรกที่มากับผานไอ้รู หูแรกที่มากับผานกับหูที่ผมเสริม นะครับ ซึ่งใส่รู2ทำให้กว้างขึ้นนะองศาดีขึ้นนะครับ มาดูการไถครับ เนี่ย อันนี้คือผมถ่ายแล้วนะครับ ผมบอกตรงๆนะครับ ลื่น smooth นะฮะ รอบ 1,600 1,700 1,800นี่ไถได้สบายเลยครับ ไม่เปลืองน้ำมัน ไปกันครับมาดูกัน วางผานนี่ไม่ต้องเลี้ยงเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่เป๋ ดูล้อหน้า ล้อแรก อันนี้ด้านขวา ด้านซ้าย ถ้าดินไหนอ่อนๆก็ยกนิดนึงครับผาน อันนี้ล้อด้านซ้ายครับ ล้อด้านซ้ายครับมาดู เป๋ไหมครับ ไม่เป๋ครับ ล้อด้านขวาอยู่ในร่อง นะ อันนี้รอบเครื่อง ถ้าจะให้เร็วก็เยอะกว่านี้ครับ 1,800พวงมาลัยไม่กระดิก นะครับจับอยู่ที่เดิมไม่ต้องหมุนนะ มือเดียวนะครับต้องขออภัย เห็นไหมครับ ลื่นๆเลย ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงหางนะฮะ ตั้งไปเลยครับผม ประมาณเลข3 3 ครึ่งอะไรประมาณนี้แล้วแต่ ไม่เป๋ครับไม่เป๋ ก้อนแดงสวยๆครับ แต่เดิมๆของบริษัทนะครับบอกตรงนะครับสำหรับรถคันนี้นะ Isuzu NT 540ผมปวดหัวครับ แต่หลังจากที่ผมทำ เนี่ย ผมไป3รูแล้วนะครับ ถ้าไถดินแข็งจะเป็นรูนอก ริมสุดนะครับ ผมมี3นะครับ3ช่อง1 2 3นะครับตอนนี้ผมใช้อยู่ ช่องที่2ซึ่งเสริมนะครับแล้วก็รูที่2ไถง่ายมากนะครับอยากให้ลองทำดูนะครับสำหรับรถไถใครที่ ไถยังไงปรับยังไงก็เป๋นะฮะ การปรับขี้เมากับสปริงก็เป็นส่วนสำคัญนะครับแต่ว่าเนี่ยองศาผาน ถ้าได้แล้วนะครับปรับพวกนั้นจะปรับง่ายมากนะฮะ แค่ได้ระดับเนี่ย นะครับขี้เมาแค่ จิกกินดินด้านขวานิดนึง นะครับกดสปริงนิดนึงสลับดินอ่อนนะครับ คลายแขนกลาง แขนขวา นะครับแขนยกขวาเนี่ย ตามที่เราพอใจตามที่ก้อนขี้ไถเราอยากได้เลย ง่ายครับ ผมบอกตรงทำครับผมแนะนำ นะฮะทำเลยครับสำหรับใครที่ไถเป๋ๆนะครับแนะนำสำหรับคันที่ไถเป๋ๆสำหรับรถคันไหนที่ไถดีแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้ไม่ต้อง ตำหนิผมนะครับหรือว่ามีอะไรแนะนำก็แนะนำได้ครับแต่อันนี้คือสำหรับรถผมนะครับ NT 540แล้วก็ผานที่มาจากศูนย์นะฮะผานที่2ผานพวนผาน5นะครับ ปวดหัวครับในการตั้งผาน แต่สำหรับ ผมเสริมแล้วนะครับผมวิเคราะห์แล้วอะไรต่างๆนานาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอทำแล้วมันได้ผลนะครับ ก็อยากแนะนำให้ทำ ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เป๋เท่านั้นนะครับผู้ที่ปวดหัวกับการตั้งผานถ้าชอบแล้วตั้งดีแล้วก็โอเคไม่เป็นไรครับสำหรับรถท่านอันนี้รถผมนะอันนี้ผมแนะนำถ้าจะเอาไป เป็นแนวทางแค่นั้นเองนะครับแนวทางไม่ใช่ว่าให้ลอกเลียนแบบนะครับ คนที่ทำอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้คือแนะนำกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับโอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม วันนี้แนะนำกันเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมนะแชร์แล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ